สวัสดีนะครับ นานาครับ
วันนี้เราก็มาหาเหยื่อครับวัตถุดิบเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาล่าปลาช่อนเขื่อนกระเสียวกัน นี้ได้มาหนึ่งตัวแล้ว
เหยื่อเป็นอะไรครับเนี่ย
เขียดครับเขียด เดี๋ยวคืนนี้เราหาเหยื่อก่อนครับ นี่หนึ่งตัว
นี่
อยู่ตรงนี้
นี่มันลงแค่นี้
มา
เลือกไหวยังวะ ไม่เยอะแยะ
เยอะ
นี่เห็นป่ะ นี่ไฟกูซ่องเลย
เรียบร้อย ตัว
นี่ เอามันใช้ดึงแล้ว ยายุกยิกยุกยิก
จริงๆซ่องมันน่าจะเห็นไฟตัวตาแดงๆ นี่สองตัวเลยเดี๋ยว
เอาตัวนี้ก่อนไง
นี่
นี่เล็ก เล็กไปป่ะ
ไม่เล็กพอดีเลยเนี่ยเดี๋ยวใจเย็น นี่ไอทิศ
เอาตัวนี้ก็ได้
นี่มันมีตรงนี้ตัวนึง
นี่ตรงนี้ เนี่ยตัวเล็กไปป่ะ
ไม่เล็กเอาไว้ก่อน เสียม
แรงเยอะมากครับวันนี้
ไฟก็มีอันเดียว
ไฟก็มีอันเดียวอีกไม่ได้หยิบมา นี่
นี่ตัวนี้ นี่
วะ ไอ้ไฟกูนี่มันลอกตา ไปแล้วไหมนั่นนะตัวใหญ่ด้วย
ไฟมันไม่ใช่ไฟไอ้นี่เหรอไฟจับกบจับเขียดเหรอ
ใช่มันข้องไม่ดีข้องมีตำหนิตรงเลนเนี่ย เห็นเวลาเป็นฟ้าไอ้นี้เต็มหมดเนี่ย
นี่เดี๋ยว
เฮ้ยโดดมานี่แล้วนี่แล้วนี่แล้วไปแล้วทะลุไปแล้วไปแล้วเข้าป่าไปแล้ว ไม่ใช่ยากไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะเนี่ย
แต่ชิด
นี่
แต่ชิด มียืมไฟฉายหน่อยดิ ไฟฉายอันนี้ไม่ดี ยืมไฟฉายจับเขียดหน่อยดิตา
นี่โอ้ตกช่องตัวเลย โดดอยู่ในป่าเห็นป่ะ ไปแล้ว เอาไปหมดแล้ว โลภมากไม่ได้สักตัว
มันมองไม่เห็น
นี่ตัวใหญ่ด้วยเห็นป่ะ
ลอก
โอ้ยตัวนั้นตัวใหญ่กว่าอีกจะเหยียบมันอยู่แล้ว
อยู่ใกล้ๆใช่ไหม อันนั้นมันไม่ดีมองไม่เห็น
ไปไหนวะ
รอดมือมันไม่ซูม
เอาไปไหนเลย
นี่เดี๋ยว โอ้ไปหมดเลย
พี่ไม่เห็นจริงๆเลย
ยัง ตอนนี้หลังจากเราจับมาได้ครึ่งทางนะครับก็ได้ลูกเหยื่อมาพอสมควร30 ตัวน่าจะไม่ขาด
จับเฉยๆนะครับนี่ยังไม่ได้ขุดหลุม
จับเฉยๆ ยังไม่ได้ทำหลุมพรางนะครับ
เดี๋ยวเราว่าจะขุดหลุมกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวคืนนี้จะจับอีกสักหนึ่งรอบ นี่ครับ เดี๋ยวลุยกันอีกหนึ่งรอบครับ กับเขียด เดี๋ยว ทำไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้จับไปแกงเลย
เดินไปแล้วไง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
ขออนุญาตถ่ายรูปกันครับ
ครับ
จับยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับ เป็นไงครับผลงาน <laughs> จับตัวไหนบอกว่าไปตะครุบมายาลาบเขาให้ ถ้าดันนะแป๊บเดียวทีเดียวแหละ
ชุดไม่ไหวจะแกง
<laughs> เหยียดเละตายคามือ กระโดดมาห้ามือพอดีเลยนี่ครับโอ้โหตัว สายเป้ง
โอ้ยเยอะจัดไม่รู้จะจับตัวได้ เชิญนะครับที่หมายเขื่อนกระเสียว เขียด ดักไว้ดักไว้
นี่อยู่นี่อยู่นี่มาแล้ว
ไปแล้วไปเลย
เรียบร้อย
เหยียบด้วย
ใจแตกหมดแล้ว นี่ครับหัวแลบออกมาเลย ทีเดียวสองตัว สามตัว พอแล้วมั้ง
ไป
เดี๋ยวไว้วันหลังไม่มีเหยื่ออีก
เอาไว้ ไปมันหน้ามั่ง เหยื่อหมานใหญ่แล้ว ไม่ต้องพูดหรอก
จริงไหมนะ หลุดจากหัว หลุด
ครับ สำหรับวันนี้ การหาเหยื่อไว้ล่าปลาช่อนในวันพรุ่งนี้นะครับ น่าจะพอสมควรแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาติดตามกันต่อครับว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเจอกันครับพรุ่งนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ครับ